สวัสดีครับ อ่า ก่อนอื่นเดี๋ยว ก่อนที่จะเริ่ม <laughs> เริ่มวิเคราะห์กราฟนะครับ เดี๋ยวผมขอแชร์อะไรนิดๆหน่อยๆก่อนนะครับ อ่า แป๊บนึง แป๊บนึง อ่า วันจันทร์เทรดเป็นไงบ้างครับ อ่า อย่างวันจันทร์เนี่ยผมมองว่า <laughs> ช่วงปัจจุบันตรงนี้มันก็ยังเป็นไซด์เวย์อยู่เนาะ ดังนั้นนะครับ ผมมองว่าถ้าจะเทรดให้ได้เปรียบที่สุดก็คือเทรดตามเทรนไปอะ เอ๊ะ เอ้ย ผมว่าผมก็กดไลฟ์แล้วนะ โอเค ซาวเสียง ซาวเสียง โอ้ย ทำดีมากครับ แอดปอน กำลังจะพิมพ์พอดีเลย ถือว่า ถือว่าเยี่ยมครับ มา เดี๋ยวก่อนจะวิเคราะห์ครับ เดี๋ยวผมดูข่าวก่อนแล้วกัน แต่ถ้าจำไม่ผิดนะ อย่างวีคนี้ข่าวสำคัญสำคัญผมก็มองว่า อ่ะ เป็นช่วงวันพุธ อย่างวันจันทร์วันอังคารนี่ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะขนาดนั้น อ่ะ แต่เพื่อความมั่นใจ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ฟึบ อ่ะ เดี๋ยว เปลี่ยนหน้าจอก่อนนะครับ อ่ะ โอเค ตรงนี้ทุกคนน่า น่าจะเห็นกันแล้วนะครับ คือข่าวของวันนี้ อ่า ปรับเวลาด้วยนะครับ อย่าลืม ข่าววันนี้เห็นไหมว่ามันไม่ได้มีข่าวอะไรเยอะแยะขนาดนั้น อ่า เดี๋ยวดูวีคนี้เลยดีกว่า จันทร์ไปแล้ว อังคาร อังคาร อังคารมี Core Retail Sale อังคารมี อันนี้มีน้ำมัน น้ำมันวันพุธ โอเค น้ำมันวันพุธก็ อ่า หลักๆก็ โอ้ เป็นอังคารแทน อ่า ดีนะครับที่ <laughs> เปิดก่อนไม่งั้นหน้าหงายแน่ โอเค ทีนี้กลับมาครับ กลับมาดูกราฟกันว่า อย่างมุมมองวันนี้ผมมองยังไงมั่งนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนหน้าจอกลับก่อน สวิปไปสวิปมา อ่า ชัดเจนแล้วตอนนี้ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่า อย่างใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยครับ มอง มองชุดนี้ กราฟกำลังเคลื่อนที่เป็นรูปแบบของการ sideway คือ เนี่ยครับ อ่ะ มองตรงนี้ มองเป็นกรอบสี่เหลี่ยม ดังนั้นนะครับ คือถ้าเป็น sideway อย่างนี้ เราควรที่จะ อ่ะ sell ข้างบน แล้วก็ buy ข้างล่าง แต่ทีเนี้ยครับ เราก็ ไปดูใน time frame ที่มันใหญ่กว่านี้ครับ เราก็จะเห็นว่า อ่ะ ปัจจุบันมันก็เป็นเทรนขาขึ้น ค่อนข้างที่จะชัดเจน แต่ติดอย่างเดียวครับ ติดอย่างเดียวคือมันยังไม่ย่อ ดังนั้นนะครับ ก็ดู demand สัก สามห้าแปดศูนย์ ตรงนี้ แล้วก็ดูว่ากราฟชุดเนี้ยครับ ในหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงเนี่ย มันจะเลือกทิศทางไหน คือในกรณีแรกครับ อ่ะ กรณีแรกคือมันสามารถที่จะ break out ชุดนี้ขึ้นไปได้ ในกรณีแรกเนาะ แต่ว่าผม ผมยังไม่ได้เข้านะ ไอ้ ไม้เพิ่มเนี่ย เพราะว่าผมไอ้นี่ไปละ ออกไปละ ชึบ อ่ะ กรณีแรกนะครับ ส่วนอีกกรณีหนึ่งผมมองว่า โอเค มันอาจจะมาเคลื่อนที่มาข้างล่างอีกทีหนึ่ง ซึ่งถ้ามันเคลื่อนที่มาข้างล่างผมก็มองว่าเป็น เป็นราคาที่ได้เปรียบอยู่ เพราะว่าอย่างตอนเนี้ยครับ bias หลักๆ อย่าง higher time frame มันก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ โอ้โห แล้วผมลืม อ่ะ กลับมาแล้วครับ ลืม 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 โอเค กลับมาเคสแรก ย้อนกลับ ฟับ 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 เคสแรกครับ คือตรงนี้มันเป็นชุดย่อย เราจะรอให้มันสามารถ break trend line ชุดนี้ไปได้ก่อนนะครับ แล้วค่อยเข้าเทรด เบรกยืนแล้วเดี๋ยวไป test กัน เบรกยืนแล้วเดี๋ยวไป test กันข้างบนนะครับ อีกกรณีหนึ่งคือ โอเค เดี๋ยวมันย่อลงมาก่อน เพราะว่าอย่างตอนเนี้ยครับ คือ มันก็ยังขยับเป็นรูปแบบของกรอบ sideway ดังนั้นนะครับ ถ้ามันอยู่ข้างล่างมันก็ได้เปรียบมากกว่า เพราะว่าอย่างถ้าเรา entry ยิ่งต่ำเท่าไหร่อะครับ เอส แอล มันก็จะยิ่งบีบเข้ามา มันก็จะทำให้ อาร์ อาร์ ของเราอะครับ มันดีขึ้นในช่วงที่กรณีที่มันเป็นแบบ sideway แบบนี้นะครับ โดยที่อ่ะผมก็ <laughs> buy bias trend ขาขึ้นเป็นหลัก เพราะว่า higher time frame มันก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ แต่ทีเนี้ยครับ เดี๋ยวก็ต้องรอก่อนว่า ชุดปัจจุบันตรงนี้มันเบรกได้หรือเปล่า ชุดปัจจุบันแถวเนี้ยมันเบรกได้หรือเปล่า ถ้าเบรกได้ อ่า เดี๋ยวรอ buy กัน แต่อีกกรณีหนึ่งครับ ถ้าไม่สามารถเบรกได้ อ่า เดี๋ยวมันมุดลงมา เดี๋ยวเราก็มารอ buy ข้างล่าง ผมว่าจะมารอ buy ข้างล่าง สองโซนครับ อันนี้คือ step แรกคือ buy stop อันนี้ buy stop ก็คือเราจะตามโมเมนตัมไป คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมผมต้องเขียนด้วยในเมื่อผมก็พิมพ์ได้ อ่ะ อย่างเคสแรกเราก็จะ buy stop ไปครับ เทรดตามโมเมนตัมไป หรือเราจะรอ retest ก่อน อันนี้ก็ไม่ผิดนะครับ ไม่ผิด ถือว่าเทรดตามโมเมน โมเมนตัมไปเรื่อยๆ ก็คือรอ buy อะ ถ้ามันเบรก แต่อีกกรณีหนึ่งครับ ถ้ามันไม่สามารถที่จะเบรกขึ้นไปโซนนี้ได้ ผมมองว่า อ่ะ เดี๋ยวมันย่อลงมาต่อ ซึ่งผมก็จะมาเล็งแถวๆนี้เลย ประมาณสัก สามหก ยี่สิบ กว่าๆครับ เดี๋ยวถ้ามันเกิด price action ที่สามารถกลืนกินแท่งข้างบนได้ อย่างเช่น ภาพของการเกิด bullish engulfing ประมาณนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมวาดกรอบให้ดู เนี่ยครับ อ่ะ ในกรณีถ้า ถ้ามันลงมานะ ผมก็จะรอครับ อ่ะ รอให้มันเป็นท่าประมาณนี้ อย่างน้อยให้มันเกิด price action หรืออะไรบางอย่างที่บอกว่า โอเค โมเมนตัมขึ้นมันเริ่มมาแล้ว อ่ะ อาจจะเกิด CHoCH หรือ BOS ใน lower time frame ก็ได้ครับ ใน higher time frame มันก็จะเห็นเป็นแท่งเทียน วิ่งขึ้นไปละละ <laughs> ตันๆ แรงๆ อย่างเงี้ยแหละครับ นะ อันนี้ถ้ามองใน higher time frame นะครับ แต่ถ้ามองใน lower time lower time frame เนี่ย มันก็จะเป็น อ่ะ เป็นสวิง อ่ะ อาจจะเป็นสวิงเล็กๆ อย่างเงี้ยครับ อ่ะ อันนี้ แต่เขียวก็อาจจะแรงหน่อย ก็อาจจะเป็นสวิงเล็กๆ แบบนี้ เราก็ต้องคอย คอยติดตามครับ พี่ๆ คนไหนที่เข้ามาแล้วก็ อ่า สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับ ในกรณีที่รู้สึกว่า เออ ยังงงอะไรหรือว่ายังรู้สึกว่า เอ้ย เรามองกราฟอะไรผิดพลาดตรงไหนไปหรือเปล่า ซึ่ง หลายๆคนถ้าเข้ามาไลฟ์อะครับ ก็จะเห็นว่า โอเค แผนเราอาจจะไม่ตรงกันบ้างใน ในบางจังหวะ แต่ แต่ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าแผนใครแผนมัน คือก่อนที่ทิศทางทองมันจะไปครับ สิ่งที่เราทำได้มันก็แค่อันหนึ่งคือวางแผน ถูกไหม อ่ะ ถ้า ถ้าพูดหยาบๆหน่อยแบบ อ่ะ ถือ ถือว่าเราเดาก็ได้ การวางแผนมัน มันกับการเดามันก็เป็นเส้นบางๆเนาะ อ่ะ คิดว่าเราเดาแล้วกัน สุดท้ายครับ อ่ะ เราวางแผนดีขนาดไหน เราก็ต้องรอกราฟเฉลยอยู่ดี ต่อให้ อ่ะ มันมีร้อย ร้อยเทคนิค confirm แต่ว่ากราฟมันไม่ ไม่ไป มันก็เท่านั้นนะครับ เราก็ต้องรอกราฟเฉลยอยู่ดี ดังนั้นนะครับ กราฟมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะคุมได้เลย แต่เราคุมได้ครับว่าตัวของเราเองอ่ะจะ entry ในโซนไหนบ้างที่มองว่าเข้าแล้วมันมีความได้เปรียบในการเทรดเนี่ยครับ ดังนั้นคุมสิ่งที่คุมได้ก็คือคุมตัวเอง แผนแรก buy stop แผนสอง buy limit อ่า อันนี้ก็จะเป็นแผนผมนะครับ buy limit บางทีมันก็อาจจะแปลเปลี่ยน buy stop นะครับ ข้างล่างเนี่ย แต่ว่าการที่ buy stop นี่มันก็ต้องไป stop ใน time frame ที่มันแคบลงครับ อ่ะ ผมมักจะ อ่ะ ใช้คำว่ามักจะแล้วกัน มักจะ buy stop ใน time frame ที่มันเล็กลงไป เพราะว่าอย่างหนึ่งนาทีเนี่ยครับ อ่ะ อย่าง trading range ของมันบางทีเนี่ยครับ มันก็ อ่า ไม่กี่ ไม่กี่ร้อยจุด อาจจะสัก สามสี่ร้อย จุด สองสามร้อย จุดประมาณเนี้ยครับ มันก็เลยทำให้ถ้าผมมีการเทรดแบบ breakout ตรงเนี้ย อ่า มันก็อาจจะโดนหลอก เพราะว่า อ่า noise มันเยอะในหนึ่งนาที แต่ประเด็นคือ ผมก็ อ่า มีการคัดกรองไว้แล้วประมาณหนึ่งเหมือนกัน อย่างเช่น ยกตัวอย่างคือ ผมก็คัดกรองมาจาก higher time frame แล้วว่า โอเค higher time frame มันยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ เราจะโฟกัสแต่หน้า buy แต่ประเด็นคือ buy ตรงไหน แผนแรกคือแผนการตกรถ buy stop ไป แผนที่สองคือ มันย่อลงมาให้เท่านั้นครับ ถ้าซวยสุดคืออะไร คือมันแกว่งไปโดน buy stop เราแล้วมันก็ลูดลงมาเอา buy limit เราด้วย แล้วก็ไปโดน เอส แอล buy limit เราด้วย อันนี้ครับก็เป็น worst case คือโดนสองไม้ ไม่เห็นภาพ ไม่เห็นภาพ เป็นยังไง มันก็จะวิ่งมา วู้ฮู้ เหมือนจะไปแล้วก็เท ปุ้งมาเนี่ย อันเนี้ยโดน ดอก ดอกแบบเนี้ยโดน ถ้ามันเล่นท่านี้ก็ยอมโดนไปเถอะครับ อ่ะ เพราะว่า อ่ะ แต่อย่างถ้าเรา buy stop เนี่ยครับ เราก็ อ่ะ อาจจะใช้ เอส แอล แค่กรอบนี้ก็ได้ อ่ะ ก็ประมาณสัก สี่ สามสี่ร้อยจุดเนี่ยครับ แต่ว่าวันนี้มันก็ มันไม่ได้มีข่าวอะไรที่มันรุนแรงที่มันจะพากราฟวิ่งไปแบบบึ้มบั้มบึ้มบั้มอันเนี้ยครับ ถ้าจะให้กราฟมันวิ่งเราก็ต้องแบบไปหวังพึ่งเอาข่าวนอกตารางแบบ อ่ะ อาจจะเป็นมียิงนู่นยิงนี่บลาบลาบลา แต่ แต่อย่ายิงกันเลยฮะ อ่ะ มันก็อาจจะเกิด เกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ส่งผลกระทบต่อทองคำทำให้ความเชื่อมั่น อ่า ความเชื่อมั่นของนักลงทุนมันเปลี่ยนไป อย่างเช่นของหุ้นหรืออะไรพวกเนี้ยครับ มันก็ อ่า อาจจะส่งผล ไม่ใช่อาจจะ มันก็ส่งผลกระทบต่อทองคำได้ ก็ต้องรอ รอครับ อ่า วันนี้มี มีใครอยากถามอะไรไหมครับ ก็ถ้าไม่มีใครถามอะไรก็เดี๋ยวผมจะอยู่อีกแป๊บหนึ่งแล้วกัน อ่า อย่าลืมนะครับ สองแผนวางไว้แล้วคือ buy stop กับ buy limit ถ้าโดนก็คือโดนคู่ อันนั้นคือ worst case นะครับ worst case คือโดนคู่ แต่ว่าอย่างแผนนี้จะดีอย่างหนึ่งคือ อ่า เรากันตกรถไว้แล้วชุดหนึ่งกับเรา buy ในราคาที่ค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะได้เปรียบโดยที่มี higher time frame คอยรองรับอยู่ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ Sexy Gold ของเรานะครับ สาม week ติดแล้วครับ ติด top สิบ แต่ week week แรกจำไม่ได้ได้ที่เท่าไหร่ แต่ week นี้รู้สึกได้ที่ที่ ห้า หรือที่ แปด มั้ง แถวๆนี้แหละ ก็ติดตามได้นะครับ ตัวของ Sexy Gold อ่า แผน แผนหลักๆ ก็คือเราก็จะเก็บ Cash Flow ไปเรื่อยๆ ถอน Cash Flow ออกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพอร์ตมันกลายเป็น Risk Free เราก็จะได้เทรดแบบสบายใจ เทรดยังไงก็กำไรนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปแล้วดีกว่า สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาก็ไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ เรามีทั้งช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook เลย จะมีการไลฟ์ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ แล้วเจอกันไปละ หนึ่งทุ่มครึ่ง